เอ่อ Loba เหรอ Loba คือจริงแล้ว skill Loba เนี่ยเดี๋ยวผมพอจะไล่ไปทีละอันนั้นกัน Loba เนี่ย skill ของมัน skill ผมไม่พูดถึง skill E แล้วกัน skill ultimate เนี่ยเป็น skill ที่ มาใช้งานในเรื่องของการเก็บของอยู่แล้วอ่ะอันนี้ผมจะไม่ขอพูดถึง แล้วก็จะไม่ขอลง detail เกี่ยวกับ skill Q ของมัน ไอ้ skill E ดิแต่พอแต่เป็น skill Q skill ปากำไล คือปาเนี่ย ลักษณะการปามัน คือมันอาจจะต้องพึ่งหลักฟิสิกส์ซะหน่อยแต่คือมันไม่มีสมการไม่มีการคำนวณเว้ยคุณลองคิดดูว่าความเร็วที่ตามผมนะปายังไงให้ได้เร็ว คิดออกไหมปายังไงให้เร็ว ปายังไงให้เร็วและไกล ลองไป search ฟิสิกส์ดูเว้ย projectile ผมไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะแต่ว่าองศาที่มันปาแล้วเร็วแล้วก็ไกลที่สุดเนี่ย ถ้าเกิดนับนับจากระยะระยะหน้าอย่างนี้นะ ผมว่าประมาณ สี่สิบห้า องศาคือระยะที่ไกลที่สุด ประมาณ สี่สิบห้า องศาคือระยะที่ เอ่อ max max ของความเร็ว max ของระยะเท่าที่ผมจำได้เกี่ยวกับการเรียนฟิสิกส์นะถ้าเกิดใครเรียนฟิสิกส์นี่ก็พิมพ์ตอบผมได้เลยผมอาจจะมั่วไงแต่ผมคิดว่าการปาแบบ สี่สิบห้า องศาเนี่ยคือไกลเร็วที่สุดไปถึงระยะทางได้เร็วที่สุด อืมซึ่งปาตอนไหน แล้วแต่คุณผู้ชมเลยครับแล้วแต่คนที่จะเล่นเลยปาตอนเข้า fight ปาตอนหนี fight มันมันสไตล์การเล่นเนี่ยมันคน มันเป็นคนๆไปอะ ถ้าเกิดจะปา fight คุณต้องเข้าใจก่อนว่าเอ่อ skill Q ของมันเนี่ยพอปาจะมี slow อารมณ์คล้ายๆ Wraith อะที่มันกำอะมันจะ slow นิดนึง ใช่ไหมแล้วพอปาไปเสร็จปุ๊บจะจะต้องทำท่านี้ Black อะไร Black Panther แล้วก็มาคล้องเก็บถูกต้องไหม เสียเวลาอีก ลักษณะการปาที่ผมเคยเจอเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเขาจะปา fight นะสำหรับ Loba จะต้องปา ไปตรงที่มัน high ground กว่าชาวบ้านเขา high ground หมายความว่ายังไงก็คือสมมุติว่าศัตรูอยู่ระดับเนี้ยแต่เราอะปาขึ้นไปบนหัวผมนั่นหมายความว่าตอนที่เรา dis disarm อาวุธอยู่ มันไม่สามารถยิงเราได้เพราะเราอยู่สูงกว่ามันถูกต้องไหมต่อให้มันยิงเราได้ก็ยิงเราได้แค่นิดเดียว แล้วเราก็ไม่จะเป็นเราคือเราก็ไม่โดนอ่ะเราไม่โดนแบบจนตายอ่ะจนแบบ จนตายคือเรามีโอกาสที่จะควักปืนออกมาแล้วก็ยิงกดหัวมัน กับลักษณะที่สองถ้าเกิดมันเป็นพื้นราบเหมือนกัน ปาไปตรงประตู ประตูบ้าน อันนี้คือต้องใช้ทักษะนิดหน่อยเลงนิดหน่อยคือปาตรงประตูบ้านเสร็จปุ๊บใช่ไหม ปุ๊บ เข้าเข้าไปหน้าบ้านหน้าหน้าประตูบ้านเลยนะต่อให้มันเปิดมันก็เปิดไม่ได้เพราะตัวเราขวางอยู่อันนี้คือลักษณะที่ผมเห็นเกี่ยวกับ Loba ที่เขาเล่นเล่นกันนะ ส่วนวิธีแก้ไข ตอนเป็นเป้านิ่งตอนเวลาปา ตอนเวลาปาเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือ skill มันจะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่นั้นลด ตอนตอนตอนที่ปาออกไปนะ B-hop ครับ B-hop ปกติใช้งานได้ คุณ B-hop ไปก่อนแล้วคุณก็ปากำไลออกไป ใช้งานได้จริงๆเพราะผมเคยลองแล้วในคลิป Loba B-hop ได้จริงเหรอใช่ผมเคยนั่งทำไปแล้วซึ่งมันทำได้จริงเว้ยแต่ ประโยชน์ของมันก็คือ คุณไม่คุณคุณไม่ถูกลดทอนความเร็ว ในขณะนั้นอะ นึกออกปะ แต่มันก็ทำยากนิดหน่อยคือผมให้ข้อสังเกตตรงที่ skill Q เว้ย กับคุณต้องเลื่อน คุณต้องกด A กับ D ไปพร้อมกัน A หรือ D ก็ได้แต่คุณต้องกดตัว Q ด้วยนึกออกไหมมันทำให้ยากขึ้นปกติแค่ B hop A กับ D นี่ก็นิ้วมันจะพันกันอยู่แล้วยิ่งมี Q เข้ามาอีกด้วยเนี่ย มันจะยากขึ้นแต่ถ้าทำได้ก็เฟี้ยวเท่สุดครูระเบิด Mirage ได้ยังไงครับ Mirage เอ่ออย่างที่เรารู้กันดี skill Q ของมันเนี่ยกับ skill tactical ไม่ skill ultimate ของมัน มี cooldown ที่เร็วมาก skill Q นี่น่าจะประมาณไม่ถึงสิบห้าวิป่ะสิบสองป่ะผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันซึ่งตรงจุดเนี้ย การ การเล่น Mirage มันเหมือนเป็นการเล่นตลกอะ เราทำเพื่อหลอกคู่ต่อสู้ คือเราต้องเราต้องมีกลิ่นนิดนึงอะในการในในการใช้งานมัน ผมไม่สามารถแนะนำได้ขนาดนั้นเพราะว่ามันแล้วแต่ไลฟ์สไตล์คนมันแล้วแต่ตัวที่เจอด้วยบางทีเรากด decoy ไปปุ๊บหนึ่งครั้งถ้ามันยิงปุ๊บมันรู้แล้วรอบต่อไปถ้าเราเดินออกไปเนี่ย มันอาจจะยิงอยู่แต่ มันก็ต้องมานั่งวัดกันแล้วมันคล้ายๆเขาเรียกอะไรวะมันคล้ายๆตัว ตัวสเกลอะจะบอกว่ามันเล่นมันคือมันต้องเล่นเสี่ยงเพื่อใช้งานร่างเงากับมันอะถ้าเราเดินโง่ๆ มันไม่รู้ก็โชคดีไปแต่มันเป็นตัวจริงไงทีนี้เราก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าจะทำยังไงคือ Mirage เป็นตัวที่ ถ้าเกิดเล่นจริงๆเนี่ยมันเล่นยากเว้ยเล่นให้ใช้งานประสิทธิภาพได้ดีที่สุดเนี่ยมันเล่นยาก เพราะว่า skill Q มันเริ่มมีการบังคับการใช้งานเกิดขึ้นถูกต้องไหมมันมีการบังคับการใช้งาน ถ้าเราเดินเดินตามตัวร่างเราปกติก็ต้องมานั่งคิดอีกว่าจะทำยังไง อืมส่วน skill ultimate ของมัน cooldown เพียงแค่หกสิบวินาทีเท่านั้น อันนี้เนี่ยผมจะขอแนะนำใช้ตอนที่ถ้าตอนบวกเนี่ยพยายามใช้ ในขณะที่ เรายิงกระสุนไปแล้วนึกออกปะสมมติว่าเราเราเรายิงไปแม็กหนึ่งเนี่ย เรากด เรากดแยกเงาไปเลยก็ได้เพราะว่ามันจะทำให้ศัตรูไม่รู้ว่าว่าเราอยู่ไหนแล้วก้อนกลุ่มของตัวร่างเงามันจะอยู่ด้วยกันอยู่ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ตอนเปิดไฟอย่างเงี้ย ถ้าเราเดินไปข้างหน้าใช่ไหมนั่นหมายความว่าร่างเงาเราเนี่ยมันจะประมาณ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันจะถอยไปด้านหลังแล้วจะมีแค่ สามสี่ ตัวเท่านั้นที่วิ่งไปพร้อมข้างหน้ากับเราไหมวิ่งตรงนี้วิ่งตรงนี้เนี่ยวิ่งฉากนี้วิ่งฉากนี้ใช่ไหมมันจะมีแค่สามตัวแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ตอนที่เรายิงมันไปแล้วแม็กหนึ่งแล้วเราแอบใช้ แอบใช้นั่นเท่ากับว่ามันจะไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนถึงแม้ว่าเราคือจำนวนมันจะเยอะกว่าเดิมแล้วมันทำให้มันทำให้คู่ต่อสู้สับสนเว้ยอันนี้ผมพูดจริงเลยเพราะว่า มันมันใช้งานได้ดีมากแล้วยิ่งถ้าเกิดไปบวกกันในบ้านนะกดได้เลยเว้ยบวกในบ้านเนี่ยกดกดได้เลยผมรับประกันได้เลยว่าคือแม่งวิ่งกันอยู่ตรงนั้นอะวิ่งกันพลาดเลยในบ้านอะ ใช่ส่วน skill ตัว revive ของมันใช่ไหมมันจะหายตัวไม่ว่าจะเป็นการ respawn เอาเพื่อนลงมาหรือแม้แต่การชุบอะไรเงี้ยก็ใช้งานให้มันมีประโยชน์มากที่สุด แต่จำไว้ว่าถ้าศัตรูเดินเข้ามาใกล้ห้าเมตรมันจะมองเห็นเราแต่ห้าเมตรอ่ะมันต้องใกล้มากนะเว้ยมันต้องใกล้จริงๆอารมณ์เหมือนกับว่าเขาเห็นเราแล้วอ่ะห้าเมตรนี่คือ นิดเดียวเองอ่ะคือตัวละครตัวหนึ่งมันก็เกือบจะห้าเมตรแล้วนะถ้ามันถ้าถ้ามันนอนลงอ่ะ ลองดูประมาณนี้คือผมไม่ค่อยเก่ง Mirage เท่าไหร่แต่ว่าประมาณนี้แหละการเล่น มันต้องเล่นกับความรู้สึกอ่ะไอตัว Mirage นะผมอาจจะแนะนำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่